อ้าวเสร็จแล้วก็ ผัดอีกพี่น้องโอ้ยสีสันพี่น้องเอ้ย หนู80 บาทเต็มกระทะเลยครับผัดมา เฮ็ดกับเขาวมีจำกัดนะครับเด้อสูตรไผสูตรมันครับผม โอ้หอมครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ้าวสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง นี่ครับ ใส่ลงไปหลายๆครับผมใบกะเพรา โอ้ยใส่เบอร์เลยเอาสุดยอด เสร็จแล้วก็ผัดอีกมัน โอ้ยพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวสวยร้อนๆก็แซ่บข้าวเหนียวก็แซ่บข้าวเหนียวจ้ำให้แซ่บครับเนี่ย เอาเสียวขึ้นแล้วเร่งไฟจังหน่อย โอ้ยแซ่บครับ ไปของดีของแซ่บของนัวเรียบร้อยครับผมปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่น้องมาตักลงจานครับ โอ้โหโมเมนต์หน่อยๆพี่น้อง จานเบลเลอร์เลย สุดนะ สุดยอดพี่น้องมึงเอา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เป็นจังไดพี่น้องโอ้ยสีสันมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนักกันพี่น้อง ผัดหนูนาครับผม โดนๆสิพ่อในตลาดครับผมเขาย่างให้เรียบร้อยแล้ว80 บาทคุ้มขนาดครับผม มาครับ กินกับข้าวสวยก็แซ่บข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวก็จ้ำก็แซ่บสุดยอดเลยครับนะ อันนี้ก็เป็นลาบปลาดุกเด้อครับเด้อลุงเอ็ก เฮ็ดกิน โอ้ยเอามาขัวพี่น้อง ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเทลงถ้วยเลย อุ้ย หอมขนาดพี่น้องลาบปลาดุกแบบบ้านๆ เอาแบบนี้ แซ่บคัก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผมมื้อนี้ได้ขัวหนูครับผม แกงคั่วหนูแซ่บๆครับผม นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ ลาบปลาดุกครับผมลาบแบบบ้านๆนะครับแบบมีน้ำสักหน่อยพอได้จำครับผม มาครับข้าวน้ำกันครับผม หิวแล้วหิวแล้ว ข้าวเหนียวแบบถุงนะครับเด้อ ซื้อเอาบ่ได้หนึ่งหรอก กินกับข้าวกับแซ่บด้วยครับเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้อยากกินกับข้าวเหนียวครับผมเพราะมันมีลาบปลาดุกน้ำ แซ่บแซ่บ ลาบปลาดุกพี่น้อง โอ้ เป็นแซ่บๆมื้อนี้ มามามา มา แซ่บดีกว่าหนูต้นโดนกิน ข้าวเจ้าแซ่บด้วยครับเนี่ย กินไปกับฟังหมอลำไปคือ กินยาวไปเลยครับ <laughs> เดี๋ยวติด โอ้แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บแห้งแซ่บแห้งกินน้ำแซ่บแซ่บ ลาบปลาดุกก็แซ่บ ขัวหนูแห้งแซ่บพี่น้องเอ้ย มามา เผ็ดมากแล้วบัดเนี้ยเผ็ดต้องแซ่บ พริกไทยเม็ดน้ำพริกไทยอ่อน ลาบปลาดุก โอ้ย แซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องมาเนี่ย โอ้ย ย่างแล้วก็มาผัด ใส่พริกแกงตลาดน้ำแล้วก็ตำพริกกระเทียม ตำกระชายใส่น้ำครับผมสุดยอด ใส่ผักกะเพราหลายๆใส่ผัก เม็ดพริกไทยอ่อนครับผม เพิ่มความเผ็ดร้อน ถึงจะละพี่น้อง เผ็ดทั้งแซ่บ นี่กินให้เบิ่งส่ำนี้เหรอครับ <laughs> ข้างบ้านเพิ่นเปิดเพลง ไปก่อนครับพี่น้อง ส่ำนี้แหละ <laughs> ถ่ายบ่ได้แล้ว เปิดเพลง ไปครับ ขอบคุณหลายๆ